สวัสดีครับพ่ออินครับ
แม่แอน
น้องแจ๊คค่ะ
แล้วก็เบบี้เก
แล้วก็พี่ไอซ์ด้วยค่ะวันนี้นะฮะ
น
ทีมงานเขาบอกก็จะมีเกมให้พวกเราเล่นแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวจะบอกกติกาอ่ะพี่ไอซ์แถลงไปค่ะ
แป๊บนึง
อะไรเดี๋ยวอะไรเนี่ย
พี่ก็แสดงแทนผมนะพี่
เดี๋ยว
กติกาในวันนี้นะครับให้ออกจากห้องคนสุดท้ายโดนขัง
เกิด อ่ะ
ไม่ให้ออกมาสองคนแล้วเกตกายเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราทำอะไรกันไปดู
ฮะ ยังไงเนี่ย
คนข้างนอกอยากเข้าคนข้างในอยากออก
ข้างในอยากออกข้างนอกอยากเข้า
ดูสิ
อ่ะปล่อยเข้าไปปล่อยเบบี้เกนเข้าไป
เอาจริงเหรอ
เออไป
เดี๋ยว
ล็อก เบบี้เกนเข้าไปเบบี้เกนอยากเข้า อ่ะเดี๋ยวรอฟัง quest นะเดี๋ยวจะกล้องวงจรปิดลงมา
มัน คือมันจะมี quest ให้พวกหนูออกทั้งหมด3 quest ด้วยกันเพื่อให้หนูออกจากห้องนี้ไปให้ได้
แล้วเกณฑ์หนูวิ่งเข้ามาทำไม
เกณฑ์เดี๋ยวเรามัดแขนรวมกันดีกว่า
ไม่ครับ ผมจะมัดแบบนี้ครับ
มัดสิ เฮ้ยอย่าดื้อ
เยี่ยวเนี่ยต้อง มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ทำไมครับ
ไม่ต้องแน่นเกินไปนะ
ไม่แน่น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 
หลังจาก ปิดคลิปแล้ว
นี่ไม่แน่นก็บ้าสิดูเนื้อกายปิ้นแล้วเนี่ยบ้า
จักรจี้
รู้สึกไงครับกับการโดนรวมร่างกันอีกครั้งหนึ่ง
เกลียด
นั่นไหมแบบ
จำศอกอะไรไกลนักหนาเนี่ย
เอ๊ะสองคนนี้อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว
สองคนนี้อะไรกันเนี่ย
ยอด
อะไร
ยอด
มันก็อยากกระดิกนี่ไว้เด็ก
ว่า
เราจะดูสภาพนิ้วกายกันนะ
เดี๋ยวเราไปรอดู quest แรกกันดีกว่าว่า quest แรกจะให้ทำอะไร
quest แรกนะคะเราจะให้ทั้งสองคนนะผัดกันศัลยกรรมหน้าสก๊อตเทปใส กับสก๊อตเทปสีนะ
นี่มันฆ่ากันชัดๆ
วิธีการศัลยกรรมนะเกต ง่ายๆง่ายๆเดี๋ยวพี่
หยุดทำกับหนูได้แล้วไปทำกับเจ๊แม็ก
ทำกับเจ้อ่ะได้ กายบอกไงให้ทำกับเจ้
ตอนนี้หนูจะตายแล้ว
เฮ้ยขัดขืน ไม่อยากออกเหรอไม่อยากออกจากห้องเหรอ
ไม่ แล้วจะเอายังไงยะ ก็อย่าบิดขนาดนี้จะตายมันคือศัลยกรรมใช่ไหมคนอ๋อเจ็บ
จะ ศอกกายจะโดนไอ้
เอา หูมา
จะ
แล้วนะจะไม่ออกจากห้องคนแรก
ลำ
ออกอ่ะทำไมกาย
กาย เราปีนกำแพงบ้านออกกันไหม
ดี
ไปกระโดดหน้าต่างกันเถอะไป
ใจเย็นใจ
นี่ไงคิดดูมือเนี่ยมันก็ขยับไม่ได้เนี่ย
ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ช่วยทำให้เอาไหม
งงว่าที่จะทำให้หน้าตาไก่อัปลักษณ์ขึ้นยังไงดีนะ
นี่ไงติดสกอตเทปที่จมูกแล้วดึงจมูกขึ้นอย่างเงี้ย
ฟองมันจะตึง
จะนะ มืององอมือไปไม่ถึง ติดเองติดเองแล้วดึงขึ้น
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ
แปะแล้วดิ
มาเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้มา ดึงจมูกขึ้นอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บนี่ อยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ศัลยกรรมเพิ่มเติมให้นิดนึง
หยุดให้มันอยู่อย่างนั้นขอร้อง จะได้ผ่านตรงนี้ไปสักที
ของเกสพี่ว่ายังปกติไปนะ
เจ๊เหมือนคนปากเจอ เจอแบบเจอมาก
หนูจะจำเอาไว้
ว่าพี่ไอเป็นคนน่ารัก
ว่าพี่ไอเป็นคนหน้าติด
อย่างนี้
<laughs> ติดแบบไม่สนใจผมเจ้เลย
เฮ้ยผมเจ้แม่งเบาสุดแล้วนะ
สักพักผมหลุด
หายใจออกไหม
หยุด
อ้าว
เอาไง
เจ็บ ดูเกนจ้อง โอ้ เหม็นก็เหม็นสกอตเทป
เก็บมือถือด้วย
ออกไปไหม อุดอุดดิ หมูเป็นหมูยัง
อ่ะเกมต่อไปนะ เด็กๆจะต้องกินไอติมดีไหม
กินไอติม
กินไอติมไหม
กินเนี่ย
กินไอติมแต่ว่ากินไอติมธรรมดานะ ต้องเอาน้ำแข็ง ในถังให้เอาแช่เอาขาเอาเท้าเนี่ยแช่ในน้ำแข็งด้วย
มาทำอะไรที่นี่
เด็กๆเชิญมานั่งตรงนี้ครับเด็กๆเชิญครับ
กินไอติมอร่อยในตู้เย็น
เปิดตู้เย็น เอาไอติมอะไร
เอาโอริโอแซนด์วิชอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอาแซนด์วิชเหรอกินยากนะ
วิธีการปิดเราต้องใช้
กายกิน จะกิน
ก่อนจะกินคือเราต้องเอาเท้ามาแช่ตรงนี้ก่อน
คือพี่ไอ้บางทีก็ไม่ต้องแกล้งหนูก็ได้
เย็น ขอแกะก่อนได้ไหมไม่งั้นหนู
แกะไปถึงแกะอะไร
แกะเนี่ย
แกะถูกดิอ่ะช่วยกันแกะ
แล้วก็ค่อยแช่เท้าแกะของกายก่อน วางไว้ แล้วแกะของเจ
เอาเท้าแช่ในถังน้ำแข็งก่อน
ก่อนที่พี่ไอจะ
โอ้โหดูเกณฑ์
มีประเด็นจนไปอยู่ในโรงศพอ่ะ
ทำไมครับ
พี่ไออย่าดู
เกณฑ์ไม่เย็นหรอ
เกณฑ์ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย อาการเป็นไงบอกหมอหน่อยสิเกณฑ์เย็นเกณฑ์ไม่ไหว
ปุ๊บกล้ากินแล้ว เพื่อที่เราจะได้ไปจากตรงนี้เร็วๆรีบๆกินสิ
เอาพี่น้องแตกคอแล้วตอนนี้ เอ๊ะเคยกินไอติมอร่อยขนาดนี้มาก่อนไหม อะไรนะกายเป็นอะไรกายเป็นอะไร กายเป็นอะไร
หยุด
เป็นอะไร
สนุกอ่ะ
สนุก
เป็นการกินใน กายเอาเท้าลงด้วยเลยจะไม่เห็นกายเอาลงเลยอะ ลงไป ลง
เป็นอะไรลง
แต่แล้ว
แต่เอาลงไปให้สุดดิ
ลงแบบเจ๊ก็ได้
จะปลายเท้าลง
ลงแบบเจ๊ก็ได้ไป
อยู่ก็แชร์กันมา
กินแล้วเราไม่เคี้ยว
พี่น้องตีกันอีกแล้ว จะช่วยกายกินไหม
เร็วๆกาย
คือตอนนี้คืออิ่มอกอิ่มใจ
กิน มันเนี่ย รีบกิน เจ๊เท้าแข็ง ไม่เห็นจะเอาลงเลยเจ๊เอาลงตั้งแต่ต้น จบคนเดียวเนี่ย มันคลิปที่ไม่สนุกเอาฉันเลย
สนุกสนุกตอนนี้พี่สนุกมากเลย ตากล้องสนุกไหมครับสนุกไหมตากล้องเห็นไหมตากล้องเพลงหน้าสนุกอะไรเนี่ยอยู่นี่ไม่ใช่ตรงนี้
โอ๊ย กายเอาลงไป
เกณฑ์เอาลงแล้ว กายเอาลง เอาเท้าลง
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วโอเคเอาเท้าขึ้นได้อ่ะ
แสบค่ะ
ตอนนี้รู้สึกเป็นไงไปเลยพาเกณฑ์ออกก่อนรู้สึกอาการเป็นไงบ้างบอกหมอหน่อยสิ
แสบส้นเท้าค่ะ
อ่ะเอาเท้าขึ้นมา
จนเจ็บ
สุดท้ายแล้วง่ายๆสุดท้ายแล้วง่ายๆใครทำให้เบบี้เกนหอมแก้มได้ได้ออก
เบบี้เกนจุ๊บจุ๊บเกนจุ๊บจุ๊บ
จากห้องเลย
จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
ไอ้พี่ไอ้
ไปสั่งกับข้าวไป
อีกทีนึง
ไปสั่งกับข้าวไป ไปสั่งกับข้าวไป
หนูเรียก
เอาให้ไปทิ้งนี่ไอ้เทปก็ติด
ทีนึงหนูเรียกไอ้
เกนจุ๊บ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 หมา
อ่า
ลาแล้ว
เกณฑ์จุ๊บ
จุ๊บ
อะไรเนี่ย
จ้า
เสร็จแล้วครับพี่ มา
หยุด
อยู่นิ่งๆ
ดีๆเบาๆ
เดี๋ยวพี่ดึงออกให้ ตอนนี้พวกคุณได้อิสรภาพแล้วคุณรู้สึกไงบ้างครับ
โอ๊ย ดู
พี่หัด
กาย จัดการ
หักแล้ว
อ่ะใครอยากดูพี่ไอซ์กับเกสโดนขังบ้าง เดี๋ยวโดนขังเกส อ๋อโอเคโอเคอ่ะก็อันนี้เราก็เพื่อความบันเทิงนะอย่าคิดมากไม่ต้องทัวร์ลงหรือดราม่าแต่อย่างใดใช่ไหมเกศ
ใช่ หนูรู้ว่าเราออกมาได้ไหม
โอเคลาไปแล้วดีกว่าค่ะบ๊ายบายค่ะ เบบี้เกตเบบี้เกตบ๊ายบายแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย